แป๊ะขาหนูถามหนูถามเป็นความรู้นะคะ
ครับ
ไอ้ องุ่นน่ะพอหนูลงไปอาทิตย์หนึ่งตอนนี้ยอดมันยาวเป็นศอกเลยพี่
ครับครับ
แล้วขั้นตอนต่อไปต้องยังไง
เอ่อตอนนี้อากาศมันเหมาะเหมาะอย่างนี้มากนะครับและก็องุ่นนี่ชอบแบบนี้
ค่ะ
พิสูจน์ที่ทำถูกแล้วแห้งๆเลยนะครับอากาศแห้งๆรดน้ำเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยคืออย่าอย่าแฉะมาก
ค่ะ
วันอ่าสองวันครั้ง
อ๋อสองวันครั้งเหรอ
สองวันครั้งอย่าอย่าไปแฉะมากบางคนเขาปลูกใหม่ๆนี่เกรงว่ามันจะไม่โตอ่ะเพราะรากยังอ่อนอยู่
แต่ตอนที่หนูปลูกหนูหนูรดเช้าเย็นน่ะ
อ๋ออย่าเพิ่งเยอะขนาดนั้นนะครับเอาแห้งๆก่อนนะครับทีนี้ปุ๋ยที่ให้ไปเล็กๆเนี่ยเอาปุ๋ยมาโรยโรยบริเวณรอบโคนต้น
อืม อ่ะหมายถึงอาทิตย์แรกเหรอ
อาทิตย์แรกเลยคืออาทิตย์หนึ่งโรยครั้งหนึ่งนิดเดียวไม่ต้องเยอะ
อ่า
นะครับเพื่อจะไปบำรุงราก
จ้ะจ้ะ
นะครับแล้วมันจะยอดมันจะพุ่งช่วงนี้ฝนไม่มีชอบอากาศเย็นๆแห้งๆรับรองเลยครับพี่สุนี่ทำถูกต้องแล้วคนดีเนาะเห็ดหยังกับเคสดีเนาะคนเอ้
แมีพี่เลี้ยงดีมีผู้ผู้ที่ปรึกษาดี
ย เออ เออเฮ็ดเฮ็ดหยังก็จะได้
คือต้อง คือเอ่อต้นพันธุ์ของเขาดีด้วยค่ะ
ครับ
เพราะดินที่บ้านสูงก็ไม่ใช่ดีนะแต่ว่าคือเราต้องฟังคนที่เขามีเขามีความรู้นะเขาเป็นมืออาชีพเขาทำยังไงแล้วเขาแนะนำเราไปแล้วก็ไปเตรียมหลุมแล้วก็ผสมอะไรอย่างที่เขาบอกเลยค่ะ
ครับ ครับครับอีกหลังจากนี้ประมาณสักสองเดือนที่จะไปดูให้จะไปดูการพัฒนาการของต้นองุ่นของพี่สุเขา
จ้าจ้า
นะครับรับรองเนี่ยบึมแน่เลย
<laughs> หนูกำลังทำโรงเรือนค่ะพี่กำลังกำลังทำโรงเรือนโรงเรือน
<laughs> บึมเลยบึมเลย ที่มานั่งคุยกันเนี่ยมาที่ทำงานนะ
มาเจอกันพอดี
มาเจอกันที่ทำงาน
ปกติไม่คุยนะทักทายเฉยๆแล้วก็ผ่านสวัสดีกันแต่ตอนนี้เรามีเรื่องต้องปรึกษา
ครับ เอ อใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่นะครับก็ฝากท่านผู้ชมนะผมก็จะแอบพิสูจน์เข้าไปเพราะว่าแฟนเขาเนี่ยเป็นล้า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 นคนเออเราก็ดูแค่ร้อยสองร้อยคนในประมาณเนี้ย
โอ้ยแต่แต่มีความสุขมากนะพี่แป๊ะพอปลูกแล้วเฮ้ยทำไมมันยอดมันออกเป็นจะเป็นศอกแล้วตอนเนี้ย
นะครับ ครับ ครับ ใช่ใช่แล้วก็เอาพลาสติกเนี่ยมัดมัดขึ้นไป
ใช่ใช่หนูมีมีหนูหนูหนูปลั๊กไหม้ปลั๊กไหม้นะคำยันแล้วก็เอา
นะครับใช่ใช่ ใช่ครับใช่ครับ เออ
ไอ้นี่
มัดไว้มันจะโตเร็วนะครับยอดเดินไวใบใหญ่ขึ้นแค่นั้นแหละ
ยึดไว้เดี๋ยว ตอนนี้ยังไม่ต้องตัดยอดอะไรมันนะ
ยัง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 ขอให้ให้ให้ก่อนถึงค้างสัก
ให้เขาให้เขาขึ้นข้างก่อนนะ
ให้ให้ก่อนถึงค้างประมาณสักคืบหนึ่ง
อ๋อค่ะ
อ่าแล้วมันจะแตกใหม่เป็นสองสองยอดแล้วก็แยกกันไป
อืม ตัดยอดนี่จากยอดมาต้องนับยังไงไหมหรือว่า
อันนิดเดียวเด็ดยอดปลายยอดเลย
ปลายยอดเลยนะ
หยุดยอดเขาเรียกว่าหยุดยอดคือเด็ดเอามือเด็ดหยุดยอดปลายยอดนิดเดียวนิดเดียวเนี่ยมันก็ไม่แตกยอดละ
อื ม
นะครับมันก็จะมาดันตาออกไปสองข้างทีเนี้ย
อ๋อค่ะค่ะ
จบเลยง่ายๆนะครับ
โอ้ ได้ความรู้ได้ความรู้เดี๋ยว <laughs> นี่มีหลายคนนะคะถามพี่ซูมาว่าอยากจะไปเที่ยวไร่องุ่นคุณหวานคือไร่ของพี่แป๊ะเขานี่แหละ
ครับครับครับ
ชื่อคุณหวานเนี่ยคือเป็นภรรยาสุดสวยของเขา นะคะ
<laughs> เออ
ก็คือสามารถไปได้เลยไปถึงไปเลี้ยวเข้าถนนถนนธนรัตน์แล้วค่อยไป
ครับ
search location ว่าไร่องุ่นคุณหวานเดี๋ยวก็ไปตามนั้นเลย
ครับ ครับ
นะถึงแยกหมูสีเลี้ยวซ้ายเข้าไปเนี่ยอีกประมาณยี่สิบนาทีก็ถึง
ครับครับกำลังงามตอนนี้หน้าหนาวกำลังงามได้เลย
นะคะ ไปเที่ยวได้เลยค่ะใครอยากได้พันธุ์
ครับ
องุ่นก็ไปมี
อืม
มีหลายสายพันธุ์มากแล้วก็พุทรานมสดฉันก็เอาไปปลูกตอนนี้
เออ เออ
องุ่นหนูปลูกที่บ้านโคราชสามสิบต้นนะพี่หนูคะพันธุ์ไปแล้ววันนั้นหนูไปแอบหลอยไปอีกหลายต้นหลายต้น
ครับ เออ <laughs>
แล้วก็พุทรานมสดด้วย
เออ ครับครับครับ
หนูก็ไปปลูกสิบสองต้นแหละอืม
เอ องามแล้วรองงามและดกด้วย
สิบสองต้นเลย
ครับงามงามงาม
เดี๋ยวจะขอคำปรึกษาว่า
ได้ครับยินดียินดี
ต้องป้อนนมเขาใช่ไหมกาแฟนมสด
คือต้องเอาเอานมวัวเนี่ยมาหมักกับกากน้ำตาลเดี๋ยวขั้นตอนนั้นจะบอกอีกทีหนึ่ง
อืม จ้ะจ้ะ
มาหมักแล้วก็ไปอัดลงที่ราก
แล้วนมวัวเราซื้อตามร้านได้ไหมหรือหรือว่าต้อง
ก็ซื้อนมไม่ใช่นมวัวก็ได้นมที่เขาขายตามอะไรก็ได้
นมคนได้ไหม
<laughs> นมคนไม่ได้นมคนไม่ไม่เยอะขนาดนั้นเออ
มันหมดอายุเร็วอันนั้น
ต้องเอานมวัวนมวัวเยอะๆนมคนมันหายากเออแล้วมันบูดแล้วก็อาจจะทำให้ต้น
หมดอายุเร็ว
เออหมดอายุเออ
เดี๋ยวรากตาย เดี๋ยวมันจะเหี่ยว
รักตายรักตาย
เดี๋ยว
ขำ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 เอออารมณ์ขันอารมณ์ขัน
ขอบคุณพี่แป๊ะนะคะเดี๋ยวมีอะไรจะจะ
ครับผม ได้พิสูจน์ได้ครับยินดียินดีครับยินดีครับ
คนปรึกษาเรื่อยๆสวัสดีค่ะ